สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ออมสินเองนะจ้า จากเมืองดันดี ประเทศสกอตแลนด์ มื้อนี้อากาศดีมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตื่นก็ตื่นสายสาย วันหยุดเนาะจ้าเนาะ บัดทีนี้ไปเบิ่งอากาศแล้วป๊าด เป็นตาไปหาเก็บเห็ดแท้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งอากาศข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้อง เห็นบ่จ้า ชงกาแฟให้ตาหมูนะคะ จนตาหมูตกตะลึงนะคะ ทำไมเธอชงกาแฟให้ฉันจั่งซี้นะ ออมสินก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเธอพาฉันไปแกลนดอร์แหน่ ฉันอยากไปหาเก็บเห็ด เขาเอิ้นหยังนะ เห็ดหนังไก่อยู่แกลนดอร์นะ นางก็เลยว่า อีหลีติ ว่าติ แม่นแล้ว มิน่าล่ะเธอชงกาแฟให้ฉัน เพิ่นก็ว่าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็พาไปนะคะ ทุกคนค่ะ เส้นทางนะคะ จากเมืองดันดีนะคะ ไปที่แกลนดอร์นะ ออมสินขี่รถประมาณ 45 นาทีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางชนบทนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อคือบ้านเฮาเป๊ะเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าทางเขาเจ้าเพิ่นเขาก็จะมีเขาแบบนี้นะ ทางสกอตแลนด์นะคะ จะเป็นหุบเขาซะส่วนมากนะทุกคน เขาก็เลยเอิ้นเกลนเนาะ เกลน GLEN นะคะ มันจะเป็นหุบเขานะ ส่วนถนนนะคะก็จะเป็นเลนเดียวนะทุกคน เวลารถสวนทางกันมา เขาก็ต้องชะลอนะคะ แล้วมันจะมีช่วงเบี่ยงได้นะคะ เขาก็สิเฮ็ดช่วงเบี่ยงให้อยู่นะคะทุกคน มาถึงนี่นะคะ เฮาก็ต้องระวังนิดนึง มันจะมีนกประเภทหนึ่งนะที่แบบว่าเป็นนกคล้ายๆไก่น่ะทุกคน แต่ออมสินก็จำชื่อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นนกที่บ่รู้อีหยังเลย เห็นบ่จ้ะ มันก็จะมาขวางทางเฮาแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เวลานางเห็นรถนางก็สิฟ้าวแล่นมาดักหน้ารถ ข่อยก็บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังของนาง แล้วถ้าเฮาขับรถเร็วนะคะ เฮาก็สิชนนางนะคะ แต่เว้าเรื่องนกนะคะ มาถึงแกลนดอร์เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่แกลนดอร์นะคะ จะเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เดินไปเรื่อยๆ มันก็จะมีน้ำตกแน่นะคะ อาจจะบ่แม่นน้ำตกใหญ่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศนี่คือผ่อนคลายมากนะคะ ออมสินจะชอบมาเก็บเห็ดหนังไก่อยู่ที่แกลนดอร์เนาะค่ะ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เห็นตาหมูหอบแบบนี้นะคะ นางสูบบุหรี่เยอะนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็นางดื่มเยอะมากนะคะ สิ่งที่ออมสินจะเฮ็ดได้นะคะ คือพานางมาเดินออกกำลังกาย และให้นางฮู้ว่าเวลามาเดินออกกำลังกายอะ ร่างกายนางน่ะจะโอเคไม่โอเค ให้นางสัมผัสด้วยตัวนางเองนะคะ ต่อไปนางก็สิฮู้ว่านางต้องปรับตัวแบบใดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ ขนาดพามาเดินขนาดนี้ก็ยังไปสูบบุหรี่เยอะคือเก่า พ่อพี่น้องเอ้ย ชีวิตเขาเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เฮาก็ได้แต่บอกนะคะ บอกเทื่อเดียวบ่ฟัง เฮาก็บ่ฮู้จะสิว่าจั่งใดเนาะ ทุกคนว่าบ่ เห็ดที่ออมสินเก็บอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่นะคะ ทุกคนค่ะ ผัดกะเพราก็แซ่บนะคะ เอาไปต้มยำนี่ก็แซ่บนะคะ มันจะกรุบๆ มันจะเหนียวนึบๆนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เห็ดหนังไก่นะคะ ถือว่าเป็นเห็ดโปรดของออมสินเลยนะคะ ทำไมออมสินถึงมาเก็บที่แกรนดอร์ หม่องอื่นมีบ่ หม่องอื่นอาจจะมีนะคะ แต่ว่าออมสินบ่เคยเห็นนะคะทุกคนค่ะ ออมสินจะชอบมาเก็บหม่องแกรนดอร์ เพราะว่ามันสะอาดนะคะทุกคนค่ะ แล้วมันก็มีน้ำตก วิวมันก็สวยนะคะ เหมือนเฮาได้เดินออกกำลังกายอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มาได้พักผ่อนอยู่ในตัวจ้ะทุกคน ออมสินก็เลยเลือกมาเก็บเห็ดอยู่แกรนดอร์นะคะ เวลาเฮาเก็บเห็ดนะคะ แล้วเฮาหันไปข้างหลังนะคะ เห็นบ่คะ จะมีวิวภูเขาเนาะค่ะทุกคนค่ะ สวยๆ เนาะจ้ะ จอดรถอยู่แกรนดอร์นะคะ เขาก็จะมีโต๊ะนั่งสำหรับปิกนิกนำนะคะ ถ้าใครชอบปิกนิกนะคะ ปิ้งย่างนะคะ ชอบบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติภูเขาล้อมรอบนะคะ ก็คือนั่งปิ้งย่างไปก็มองภูเขาไปจั่งซี้นะคะ แกรนดอร์นะคะ ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาได้นะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ เก็บเห็ดก็บ่ค่อยได้หลายดอกจ้า ได้ประมาณแกงหนึ่งหรือสองแกงนี่ละพ่อพี่น้อง เอาบรรยากาศนะคะ อยู่แกลนดอร์สกอตแลนด์มาให้ทุกคนได้เบิ่งนะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับออมสินกับตาหมูนำเด้อจ้า ออมสินอยากจะบอกทุกคนว่าเห็นน้ำไหลแบบนี้นี่อย่าคิดจะไปเล่นเด้อจ้า ถึงจะอากาศร้อนขนาดใดนะคะ น้ำก็เย็นเย็นค่ะพ่อพี่น้องเอ๋ย ได้แค่สัมผัสเบาๆ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ออมสินก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อพ่อพี่น้อง